สวัสดีค่ะ วันนี้เซลฟ้าพาชม GPX DEMON 150 GR นะคะ เป็นตัวปี 2018 ค่ะ สีเทาเท่ๆเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้า LED นะคะ ส่องสว่างชัดเจนเลยค่ะ ล้อแม็กแข็งแรงทนทานนะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ ก็เป็นตัวไฟเลี้ยวแต่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นท้ายสั้นค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 150 cc นะคะ ขับขี่ง่ายนะคะ แรงสะใจเลย ตัวนี้นะคะไมล์วิ่งน้อยด้วยนะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 6,000 โลเท่านั้นค่ะ สำหรับการเติมน้ำมันนะคะ เติมตรงถังด้านหน้านี้เลยค่ะ สะดวกสุดๆเลย สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ ออกง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้คนค้ำยื่นเอกสารเรื่องอนุมัติรับรถได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถทักเพจร้านหรือว่าไลน์ร้านเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนรับรถนะคะ เรามีการเช็คสภาพรถทุกอย่างให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ยังมีรับประกันหลังการขายให้ค่ะ